เป็นที่หู้กันดีว่าปัจจุบันประษาสนในสปปเล่ากำลังเผชิญกับปัญหาเงินกีบตกตำ่ำและปัญหาสินค้าราคาแพงจนเฮ็ดแห่งเงื่นเดือนหรือเงินรนไรหับของประษาสนโดยสพภาระสาวนผู้มีไรายไดหน่อยไปหาปานกลางเกิดความผสมดุลกันหรือตกอยู่ในภาวะรหับบ่พอกพ่อกำจ่ใจ ซบปปเล่าเก้าเข้าสู่ภาวะวิกฤตการเงินอย่างหนักมาตั้งแต่ต้นปี2022จากวันนั้นถึงวันนี้วันที่3สิงหาปี2023ประชาส,ส่วนส่วนใหญ่เกาเอร์เซึ่เิงเป็นภูมิรายได้หน่อยไปหาปานกลางแม้ได้ิสเสินกับวิกฤตการเงินในครั้งนี้แล้วเป็นระยะเวลาร่วม1ปี8เดือนและบ่ฮู้ว่าวิกฤตการเงินในครั้งหนีจะจบลงในตอนใด ในเดือนพฤษภาคมปี2023ธนาคารโลกได้ออกบนรายงานระบุวา่าในปี2022เศรษฐกิจเล่ามีการขยายโตในระดับ2.7เปอเซอได้หับเงส่งเสริมจากภาคการท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัวจากการระบาดของเสื้อไวรัสโควิด -19 แต่ยังได้กระตามเศรษฐกิจมหาภาคของสปปล่าก็ยังบบมิสถียรภาพดังห็นได้จากเงืนขี่บอลคา เงินตนต่า,ตางประเทศขาดแคลนหนี้สาธารณะสูงและอตัตรางเงินเฟือสูงเสริมส่งผลเยียให้ประชาส่วนเกิเอร์เซ็นทัวสซอปปอเล่าต้องเผืิอนกับคาครองสีที่เพิ่มสูงขึ้นธนาค่าโลกรายงานอีกว่าในคณะเทียเงินไล่หับเขางบประมาณของหลักยังต่ำภาระานีสินที่เพิ่มสูงขึ้นและไล่จ่ายของหลักที่เพิ่มสูงขึ้นแม้ด้ส่งผลกระทบเยียดห้งงบประมาณด้านการศึกษาและด้านสาธารณาสุกลดลง ส่วนปราชส้นก็นมีภาละคคาเสีใจด้านการศึกษาของลูกหลานและด้านสาธารณาสุขเพิ่มขึ้นพอได้หาผลกระทบจากการอ่อนคาของเงินกีบส่งเย็นให้บางครอบครัว่สามารถมตทรงลูกหลานเขาห้องเียนใดหรือบางครอบครัวบ่มีเงินพาคนในครอบครัวไปหักษาปินปัว้วอยู่ในห้องหมอใดยังได้ก็ตามผ่านมาแล้วเกือบสองปี ภาะรัฐบาลเล่าก็ยังตั้งหน้าสืบต่อจัดกองประสมหาทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการเงินของประเทศแต่ผลลัพธ์ที่ได้แม้ยังบ่เป็นผลในทางกลับกันเงินกีบเล่าสัมผัสต,ตกตามโลงงลร้กว่าเก่าและยังสืบต่ออ่อน่าลุ่งอย่างต่อเนื่องในวันที่31สิงหาปี2 0 2 3ธนาคารพุงสวรรค์ประกาศอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบเล่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐและเงินบาทไทย โดยธนาคารพงสวรรค์ประกาศขายเงินดอลลาร์ซาห้าลัตออกในา 9, กราคา19,709เกีบต่อ1ดอลลาร์ซาห้าลัตเงินกีบลาวอ่อนค่าลงแล้ว75.5เปอร์เซ็นต์ส่วนเงินบาทไทยธนาคารพงสวรรค์ประกาศขายออกในากราคา616.08ยกีบต่อ1บาทเงินกีบลาวอ่อนค่าลงแล้ว76.4เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับต้นปี2022 าการกระแสข่าวหลอกเกี่ยวกับการตกต่ำของเงื่นกีบตลอดระยะเวลาเกือบ2ปีในวันที่26สิงหาปี2 0 2 3หนักธุรกิจไทยที่มีครอบครัวละเหตุธุรกิจเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการเหตุธุรกิจอยู่ภายในซบปเล่าก็ได้แ่้งข่าวดีให้กับประชาชนาวราซบปเล่าจะบ่มละลายเน่นอน โดยนักธุรกิจธานีได้ยิบเอาข้อม่วนโตเลขคขาดกันของธนาคารโลกมาวิเคราะห์เหตุะสาสนเล่าได้หูวว่าซพปเล่าจะบ่มละลายและเศรษฐกิจเล่าจะการมาฟื่นตโตได้ภายในปี2004-2005ปีโดยนักธุรกิจทานีได้วิเคราะห์และมีใจความสรุปได้วา่า จากตัวเลขคาดการณ์ของธนาคารโลกพบว่า GDP ของสปปเลาวหรือเศรษฐกิจของสปปเล่าจะมีการขยายตัวเพิ่มจาก2.7%ในปี2 0 2 2ขึ้นมาเป็น3.9%ในปี2 0 2 3จากนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น4.2%ในปี2 0 2 4และจะเพิ่มขึ้นมาเป็น4.4%ในปี2 0 2 5 ส่วนหน้าต่างเงินเฟอ้อเฉลี่ย12เดือนก็ะจะลดลงจาก22.7%ในปี2022ลงมาเหลือ16.8%ในปี2023ลดลงมาเหลือ5.1%ในปี2024และลดลงมาเหลือ3.5%ในปี2025นอกจากนี้นักธุรกิจทานนี่ยังได้วิเคราะห์อีกว่าดุลการค้าของสปะปะลาวเป็นบวกและจะดีขึ้นเรื่อยๆส่วนเงินข้างสำรองระหว่างประเทศก็เพิ่มขึ้น แราหนีสาธาราณะจะลดลงและทานดีกาวยำว่าซอปอปเล่าจะบ่มละลายจากที่วิเคราะ์เนี่ยในเวลาต่อมาสื่อสังคมออนไลน์ในซอปอปเล่าหลายเพจก็ได้พากันนําไปเผยแผ่แซ่ต่อจนกลายเป็นกระแสดังประชาชนหลายคนพากันดีใจว่าประเทศจะบ่มละลายหลายคนไก่ความคิดเห็นต่างกันออกไป และการวิเคราะห์ในทางบวกก็ได้เหตุให้การนำ่ขันสูงของซองปปอาวเล่าอย่างทานสุริอุดงซุนดาร่าห้องรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬ่าได้ออกมาพควงยองย่อนักธุรกิจทานนียที่ได้วิเคราะห์เศรษฐกิจเล่าได้เป็นอย่างดี โดยท่านสุริอุดงสุนดาลาห้องรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสบปปเลาาได้โพสต์ขอความในทำนองห่ยอกยยอยนักธุรกิจคนดังเกา่าในวันที่27สิงหาคม2 0 2 3วาอาสจังไจอว์โอลอนเป็นตาขึ้วิชาการเศรษฐศาสตร์คนไทยได้ออกมาวิเคราะห์โตข่าวเกี่ยวกับการบิดเบือนความจริงของกลุ่มคนบวัเดียที่มีผลต่อมิตรภาพและความหูซึกของภาษาส่วนสองศาสตร์ลาวไทย ด้วยการเอาข้อมูลจากธนาคารโลกเวิลด์แบงปี2019ถึงปี2 0 1 5และขออนุญาตที่เป็นภาษาไทยเอามาออกนอกจากท่านสุริอุดงซุนดาลาห้องรัฐมนตรีกระบรวงศึกษาที่การและกีล่าของซอบปลพอ,บอได้ออกมาพวนยองย่อนักธุรกิจคนดังเก่า ในวันที่เส้าเก่าสิงหาปี2องพนักธุรกิจคนดังเก่าก็ได้เปิดเผยคานเฟิรบุ่วนตัวว่ามีผู้ใหญ่จากกระซ่วงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวของซอปปอลเล่าได้ทักหาและขอบใจที่สวยวิคราอ์เศรษฐกิจเล่าโพล่งสื่อสังคมออนไลน์ ต่อไปห้าล่าไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเล่าเบิงวาแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดต่อกับการวิเคราะห์ว่าซอบปอเลเาจะบลมละลาไลและทานสุริอุดงซุนดาร่าห้องรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของซอบปอเล่าได้อมักวอนย่องย่อการวิเคราะห์เศรษฐกิจของซอบปอเลเาในครั้งนี้ คนทำเย็นไดโพสแสดงความคิดเห็นอไววานันคือจีดีพีร่วมของรัฐบาลแต่ปราษาส่วนต้องหากลุ่มปากไผ่ปากมันคนต่อมาดิโพเอไววาน้ำมันขึ้นหลายกว่าลงเงินเฟอ้อขึ้นลักกระบนลงคาของซีเพิ่มขึ้นแต่บบมีลง GDP เพิ่มขึ้นแต่ไล่หับต่อหัวบ่เพิ่มขึ้นภาชาส่วนกะลําบากคือเกา่าอย่าเฝ้าดีใจท้าเบิงวามันสีดีขึ้นหรือหายกว่าเกา่า คนต่อมาดีโพดอไววา่าตัวเลข GDP ของประเทศเบิงขึ้นเนาะแต่ GDP ในบัญชีของคนเล่าแท้แท่รุดลง GDP นี่แม้เป็นเพียงของคนต่างประเทศอยู่ในเล่าเองคนต่อมาดีโพดอไววา่าเอา GDP มาไล่แต่อยู่เล่าการลงทุนเป็นของคนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่เอามาซาเลียใส่หม้คน้นตามสูตรได้แต่ประชาชส่วนเป็นกรรมกร่อนไรหับตำ่ำได้แต่น่ายทุนรัดได้แต่ตัวเลขเอามาโซ่ hơn Lào nhân thủ của cao diệt ค้นต่อมาดีโพดเอาว้วาบนาเซาว,วาระดับนาทีตำแหนง่งยดท้าบรรดาศักดิ์สูงทรงปานหนีบจะเสือ้อและนำข้อมูลแบบเหนียมาเผยแผ่ให้สังคมได้หับหูวโดยเทียมบาต่างคั้ทางวีคอทารุดล่งรุดโล่งงานงานไขโตใดอันใดคือโตสี่ว,วัดคือสัญญาณบ่งบอกว่าจะสามารถเยืด้าเงื่นกีบแข็งขาได้พอตอนนี้วิธีการแก้ไขมีการขา้ทรัพสมบัติของศาสตร์กิน่นซึ่งเป็นวิธีสุดท้ายลูกหลานประชารส่วนนักเฮียนนักศึกษาปาลาการเฮียน ขาดแคลนคู่สอนคู่เหลือบอ่พ่อ,อยังบ่สามารถแก้ไขได้ไพกับฮักศาสตร์เมื่อทุกคนบางเท่อความเป็นศาสตร์นิยมสูงอาจเทียให้เส้นผมบางผู้เขาก็เป็นได้ตามได้เทียยังบ่ย่อมหับสภาพความจริงตามได้ทีระบบการเงินยังบ่เขาระบบตามได้ทีธนาคารกลางกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนแต่บ่มีเงินแลกมันกระส้อนทุกอย่างแล้ววอลายกับเมยมีแต่คนถูกคนลำบากทอนันที่หัวที่เข้าใจ คนต่อมาเด็กครัวดาว้ว่าบางคนก็ะลงไหลแต่ตัวเรียกสถิติโดยบเางความเป็นจริงอาหารเครื่องใส่ประจําวันขึ้นไก100่หนึงอยเปอร์เซ็นต์หมดละไข่ไก่เคยใจสามพันกีบได้สามหน่วยแต่มาปีนี้ใจสามพันกีบได้หน่วยเดียวท่านอยากได้สามหน่วยต้องใจเก่าพันกีบมีสำเร็จหัวเคยใจหาพันกีบได้สามหอ่อแต่เดียวนี้ใจหาพันกีบได้ห่อเดียวท่านอยากได้สามหอ่อต้องใจห่งหมื่าพันกีบ วันเข็วันอยู่นําความจริงและหาวิธีแก้ไขค,คนต่อมาดดโพดเอาใบวาความเป็นจริงไพร์ไพ่กับหูอยู่แก่ใจเงินเฟอ่อค่าคล้องสีสูงเงื่อนเดือนพนักงานหลัดบ่พ่อใจถนวนหนทางตีเพศในขอบเขตทั่วประเทศไปมาลำบากโดยสฉพอทางหลวงแห่งาศาสตร์นือกาสีวังเวียงเส้นทางเหล็กซีอาใสไซยัมบุรีเกียนเทาพยอยากงวดไปสัมษั์ด้วยตัวจริงลวด คนต่อมาดีโพดเอาไว,วา้ว่าขออนุญาตคอมเมนต์พวกเข้าเป็นปรนภาษาส่วนบอปากบอได้ออกวามคิดเห็นบอแมนว่าภาษาส่วนพวกเข้าบอหัวมันเต็มในใจแทบระเบิดและกระอักเลือดสิตายแล้วถ้าวาบอถึกจับหนีมีหลายล้านคนสีวาแน่นอน คนต่อมาดีพดเอเดวีวาขอบใจน้ําทันที่นําเอาข้อมูลดีเดียหม่สังคมได้หัวถึงจะเป็นข้อมูลที่ยังสัมผัสบได้แต่มันก็นยังดีกว่าพวกเขาได้รหับข้อมูลบ่ดีขอเป็นกําลังใจให้ทนันคนต่อมาดีพดอาไว้วาทางการเล่าออกมาวิเคราะห์ให้กำลังใจประชาช้นแบบนี้คงจะดี คนต่อมาดีโพดเอาไว้ว่าเขาบอกความจริงผัดผ้ากันเครียดพ่อเขาบอกประจบซอพ่อกับผ้ากันดีใจคนต่อมาดีโพดเอาไว้ว่าตอนเนี่ยบ่อแตกต่างอยังกับคนตกน้ำถ้าแต่คนมาสวยแต่บ่อหัวสิมีคนมาสวยบ่ คนต่อมาดีโพตเอเว,วียว่าความจริงเป็นสิ่งบ่าตายอยู่แล้วทนันทุกมือหนีไปข้องบ่อยลมละลายดีแล้วส่วนสั้นกลางสวนสั้นสูงประมาณ15 2 0บ่ไดเ้ปอร์เซบดหาผลกระทบพ่อปานใดแต่ภูมิรใดต่ายได้ตเป80-85%ซของพลเมืองแมนตายทั้งเป็น GDP ถึงจะเพิ่มมันกับุ่ีผลเดียต่อซีวิตการเป็นยูพ่อปานใดพรอะ GDP เพิ่มสูงย่อนการลงทุนจากต่างประเทศส่งผู้ลงทุนต่างประเทศนำผลกำไรกลับต่างประเทศ ภ่าประชาส่วนได้ัาผลประโยชน์บเทด